ว้าว
โซน
หนาวมาก
สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะกุ๊กค่ะ
พบกันอีกแล้วกับ channel เที่ยวแบบจกๆอันนี้เป็นวันที่
เที่ยวแบบจกจก
5 ของเราแล้วกับการมาอยู่ที่น่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาคาเฟ่กันที่ร้าน
กำแพงเมือง
กำแพงเมือง ก็มาจากกำแพงเมืองนี่แหละ ซึ่งจริงๆมันก็คือนี้ฮะเนี่ยเห็นนะข้างหลังของเราเนี่ยมันจะเป็นกำแพงเมือง
กำแพงเมือง
กำแพงเมืองนะไม่ใช่กำแพงเมืองนะเป็นกำแพงเมืองของที่จังหวัดน่านเนี่ยแหละครับคาเฟ่ก็อยู่ติดกันเลย
แล้วเดี๋ยววันนี้เรามีแผนจะไปไหนคะ
เราจะไปขึ้นดอยเสมอดาว ถึงแล้วคอกเสือนะครับจริงๆสามารถลงไปได้ด้วย คอกเสือเนี่ยเกิดจากการถูกกัดเซาะจนมันสึกกร่อนเป็นเสาดินรูปร่างต่างๆกระจายอยู่โดยรอบโดยมีความสูงอยู่ประมาณ 20-30 เมตรครับและที่ชื่อว่าคอกเสือเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเล่าว่าเมื่อก่อนน่ะมีเสือมาอยู่แถวนี้เป็นจำนวนมากชาวบ้านเลยต้อนเสือลงคอกแล้วใช้หอกแทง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 เพื่อไม่ให้เสือมาทำร้ายชาวบ้านในสมัยนั้นนั่นเองครับ นี่คือเสาดินนาน้อย ตรงนี้ด่านเก็บค่าบริการเสาดินนะครับ คนละ 20 บาท ลด 30 บาทเอง
ถัดมาจากคอกเสือนิดเดียว
ถัดมาจากคอกเสือนิดเดียวประมาณ 2 นาที
แต่น่าจะเป็นเหมือนกัน
ใช่ แต่น่าจะเป็นเหมือนกัน
นี่คือย่าเหรอคะ
ค่ะ
หญ้าอะไรอะคะ
จุ่มเข้าไปเยอะไหมครับ
จุ่มลงไปในน้ำแล้วชูขึ้นมาดู
นี่ทุกคน
หมุนไหม
แค่หมุนจริงด้วย พี่เจมต้องลองกับ
หมุน หมุนเองเห็นไหมหมุนเอง หมุนเอง
เป็นลักษณะการคล้ายทำออสโมซิสของพืชอ่ะ
อืม
น่ากลัว
เหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ
เหมือนคนเล่นของ
ด้วย
เหมือนมันจะเดินแล้วอะ ไม้จักรจี
แต่นี่มันลมนี่นะ
ดิกเดียมเป็นภาษาเหนือเขาจะเขียนทับศัพท์กันเลยต้นดิกเดียม
ไม้
ดิกเตี่ยม
ค่ะ
นี่นะแค่แตะก็กระดิกแล้วเนี่ย
แตะแรงหรือเปล่า
ไม่ได้แรงลองดิลองดิ
มันสะเทือนหรือเปล่า
ลองดิ
ต้นจิ๋ว
เห็นไหม
แต่นิดเดียวสั่นนะก็
เห็นไหม
เฮ้ยหยุดแล้ว
กระดิกเยอะกว่าลมพัด
เฮ้ยกระดิกด้วยจริงด้วยเฮ้ยมันสั่น
อันนี้คือย่อเข็มนาฬิกา ที่หมุนเมื่อกี้อ่ะ
นี่ ตรงนี้นะครับก็เป็นเสาดินนาน้อยก็คล้ายๆกับน่าจะเหมือนกับตัวคอกเสือที่เมื่อกี้เราแวะเข้าไปดูมาแล้วนะครับ
เลยมาแล้วเลยมา4 กิโลแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ออกไปถนนใหญ่แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปทางเดิมนั่นแหละ ป้ายใหญ่นะยังใหญ่เลย
เขียนว่าอะไร
4 คนทำไมไม่เห็น ดอยเสมอดาว
รอ ดอยเสมอดาว ผาหัวสิง
นี่ก็มองแต่คำว่าผาหัวสิง
ตอนนี้เราอยู่อาคารที่ทำการตรงนี้เนาะเดินตามทางที่เราเห็นตรงเนี้ยไปถึงโซน A เดินด้านหน้าเลี้ยวซ้าย
ครับ
เต็นท์หมายเลข3กับ4ครับหมายเลข3หมายเลข4ครับ เดี๋ยวถ้านำสัมภาระเข้าเต็นท์เสร็จแล้วก็เอารถลงไปจอดลานจอดด้วยนะครับ
สั่งหมูกระทะสั่งร้านไหนครับเนี่ย
สั่งตรงน้องคนสวยๆนี่เลยครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเขาจะรันคิวให้แม่ค้าแต่ร้านนั่นแหละครับ
งั้นจัดเลยครับ เขาบอกว่าวันนี้ คนน้อยพอดีเลยมีแค่แบบ16หลังเอง16เต็นท์นะครับแบบเราโชคดีมากที่มาถูกวัน นี่ข้างหลังนี้ก็จะเป็น
ศูนย์ร้านค้าสวัสดิการแล้วก็ที่ติดต่อเจ้าหน้าที่
ศูนย์ร้านค้าสวัสดิการแล้วก็เป็นที่ติดต่อครับ ศูนย์ร้านค้าปกติเขาก็จะเปิดถึงประมาณแบบ 6:30 ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้แอบปิดเร็วนิดนึงเนาะ
5:30 เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ที่นี่นะคะจะไม่มีผ้าขนหนูให้นะต้องเตรียมมาด้วยถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดไม่ได้เตรียมมาก็จะได้ไปซื้อที่ร้านค้าสวัสดิการจะขายผืนละ100
5:30 ใช่ ไม่ได้แค่ผ้าขนหนูนะพวกสบู่แชมพูยาสีฟันอะไรเงี้ยไม่มีหมดเลยเดี๋ยว
แชมพู ต้องเตรียมมาหมด เพราะว่าที่นี่มีแค่เต็นท์กับ
พาเข้าไปดูในเต็นท์
หมอน อย่างเดียว
ผ้าห่มเดี๋ยวพาเข้าไปดูในเต็นท์
ถ้าสมมติใครไม่ได้จองมากับทางอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะก็สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้ก็จะกางอยู่ฝั่งนี้
จริงๆจะบอกว่ากว่าเราจะจองได้เนี่ยโทรแบบหลายสายมากช่วยกันโทรอะไรอย่างงี้ครับ
เขาให้จองก่อนล่วงหน้าแค่1 เดือนเท่านั้นจองล่วงหน้า2 เดือนอะไรเงี้ยไม่ได้
เปิดเข้ามาดูดีกว่าว่าในเต็นท์มีอะไร นี่ ในเต็นท์เขาก็มีหมอน มีผ้าปูที่นอนแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าห่มนะครับโอ้โหตอนนี้เต็นท์แบบ อ่ำมากเลย นอน2คนได้แล้วก็ที่เหลือก็วางกระเป๋านะครับ ถ้าใครของเยอะก็อาจจะแน่นๆหน่อย
ต่อไปเราจะพาไปดู สิ่งที่ สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการมานอนเต็นท์นะคะ นั่นก็คือ
ห้องน้ำ
ห้องอาบน้ำของเรา ก็จะอยู่ห่างจากเต็นท์นิดเดียว แต่มันต้องลงแบบ ทางเดินแบบเนี้ย เพื่อไปห้องน้ำจะเป็นหลังคาเขียวๆ2อันตรงนี้นะคะ จะแยกชายหญิง ลงก็ลำบากหน่อย ถ้าเกิดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยถ้าใครอาบน้ำดึกอ่ะ น่าจะต้องพกไฟฉาย มาถึงห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิง เขาก็จะให้ถอดรองเท้าด้วยก่อนจะเข้าไปอาบ ก็จะมีก๊อกน้ำไว้สำหรับล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็กระจก ยาวๆอันนี้นะคะ มีประมาณ4ก๊อก แล้วก็เข้าไป ก็จะมี ห้องส้วม 1 2 3 4แล้วก็ ห้องอาบน้ำ2ห้อง ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าแปรงฟัน ยาวเลย เป็นก๊อกยาวเลย มีฝั่งนี้อีก เมื่อกี้มีห้องอาบน้ำ2ห้อง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิง กับห้องอาบน้ำเหมือนกันกับฝั่งเมื่อกี้เลย ก็คือทั้งหมดห้องอาบน้ำมีแค่4ห้องนะคะ ของผู้หญิง ส่วนห้องน้ำชาย คิดว่าเหมือนกันใช่ไหม ห้องน้ำ4ห้องน้ำ2คูณ2เป็นห้องน้ำ8ห้องอาบน้ำ4นี่เอง
ใช่แล้ว
ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำน่าน ใกล้กันนะคะ เดินมาไม่กี่ก้าวก็จะเจอผาหัวสิงตะแดง ว้าว
ฟ้าเริ่มมืดพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ สั่งชุดหมูกระทะมาแล้วนี่เรามานั่งกินตรงนี้เขาก็มีเตา มีหมู มีผัก มีน้ำจิ้มอะไรมาให้หมดเลย มีพวกอุปกรณ์ พร้อมหมดครับค่าเช่าเสื่อ 30 บาทนะครับ ต่อผืนนั่งได้ประมาณ 4 คน เราก็ต้องจุดเองทำเองหมดทุกอย่าง
ดูลานดูลาน
นี้ก็จะเป็นลาน นี้จะมีคนอื่นเขาก็
เลยพร้อมกับมองพระจันทร์นี่
นี่หมูนะครับของเซตหนึ่งแล้วก็มีกระทะ มีผักและน้ำจิ้มน้ำซุปต่างๆ แต่ว่าเราสั่งมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งเพราะว่าไม่น่าพอโอ้ย
น่ารักมากเลยธรรมชาติมากเลย
ระวัง กัดแล้วเป็นสไปเอ้ยเป็น butterfly man เอาแล้วจะมีเพื่อนเป็น butterfly man ไงตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเก็บของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งดูดาวกันต่อ
หนาวมากมันแบบ
หนาว
มันเขาเขียนว่า21องศาแต่ว่าลมที่แรงทำให้รู้สึกว่าหนาวมาก
หนาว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 แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปดูดาวที่ดอยเสมอดาวที่ตอนเย็นเรา
จุดชมดาว
จุดชมดาวแต่ว่า ภาพน่าจะถ่ายไม่เห็นเพราะว่ากล้องมันมืดต้องขออภัยด้วย เป็นไงครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปที่เต็นท์
ที่เต็นท์แต่มืดมากเลยเห็นไหม
ถ่ายตอนนี้มืดมากเราอาจจะเก็บ
วิดีโอจะไม่เห็น
ภาพมาให้ทุกคนไม่ได้
เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวเราจะ
ให้ดีจะเป็นภาพจากมือถือนะ
ขึ้นภาพจากมือถือมาให้นะ ไปแล้วต้องพูดเบาๆเพราะว่า คน เขาบางคนอาจจะหลับไปนะครับก็
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ตก
วันนี้ลาไปก่อน เจอกัน
ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ไปดูพรุ่งนี้เช้านะ
พระอาทิตย์ขึ้นดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Feels like
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มส่องแสงรำไรอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับส่วนหมอกก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าพอ ระยะเวลาผ่านไปหมอกก็ค่อยๆมานะเหมือนแบบมันมาตามสายน้ำอ่ะเป็นเส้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 นอ่ะตามเส้นสายน้ำเลยไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบอยู่เหนือสายน้ำเหมือนกันแต่ก็แปลกดีก็ฝั่งตรงนู้นอ่ะรู้สึกจะมีทะเลหมอกเยอะกว่าอีกเห็นป่ะตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะไปเก็บภาพตรงนู้นดีกว่ามุมนั้นอาจจะไม่ยอดฮิตแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ได้เห็นแบบทะเลหมอกด้วยอ่ะ
Summer afternoon and you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of
สำหรับที่นี่ก็แบบรู้สึกประทับใจมากจนถึงตอนนี้ประมาณกี่โมง9 โมงกว่าก็ยังแบบ
เย็น
เย็น
อยู่เลย
อยู่เลยอะ
หนาว
ลมเนี่ยพัดมาตลอดเลยเป็นแบบลมเย็นตอนเช้าก็แบบ10
ลมแรงมาก
ปลายๆองศาตอนนี้ก็ประมาณ21แถวๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าเมืองเลยเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วเดี๋ยวจะไปแวะซื้อของฝากแวะเที่ยววัดในเมืองอีกสักหน่อยหนึ่งไปรถมาพอดีเลย ไปครับ ขับรถลงดอยมาก็เริ่มหิวกันแล้ว เราเลยแวะหาอะไรกินระหว่างทางสักหน่อย ตอนแรกก็ไม่รู้จะกินอะไรดี แต่มาสะดุดกับร้านนี้ครับเฮือนฝ้ายแม่จำปี เราเลยเข้าซะเลย เพราะว่าผ่านมาพอดี เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองน่านกันเลยครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ก่อนจะเที่ยวต่อเนี่ย ก็ขอแวะเติมคาเฟอีนกันอีกนิดนึงครับ ร่างกายจะได้มีแรงกระปรี้กระเปร่า จริงๆก็คือหาที่นั่งพักตากแอร์ด้วย เพราะว่าอากาศข้างนอกตอนกลางวันเนี่ยมันร้อนมากๆเลยล่ะครับ
อิ่มท้องละตอนนี้ก็เลยอยากอิ่มบุญบ้าง เราก็เลยแวะที่
วัด
วัดภูมินทร์ซึ่งเป็นวัดชื่อดังของที่จังหวัดน่านเลยนะ
ภูมินทร์ มีปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักม่าน
ที่ ใช่ กระซิบรักบรรลือโลกก็คือที่เนี่ยแหละวัดภูมินทร์
เฮ้ย นรก
วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2139 โดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์เจ้าผู้ครองเมืองน่านในสมัยนั้น เดิมมาชื่อวัดพรหมมินทร์แต่เพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นวัดภูมินทร์ภายในวัดก็จะมีสถูปเจดีย์พระมาลัยโปรดโลก ซึ่งจะเป็นรูปปั้นจำลองนรก เพื่อเป็นการย้ำเตือนจิตใจคนชอบทำบาปว่าจะได้รับผลกรรมแบบไหน ส่วนพระอุโบสถข้างในก็จะประดิษฐานพระประธานจตุรพักษ์สี่ด้าน ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดทิศไหนก็ตาม ก็จะพบกับพระพักตร์ของพระพุทธรูปทุกด้านเลย และที่ผนังก็จะเต็มไปด้วยจิตรกรรมต่างๆ ภาพที่น่าสนใจคือภาพปู่ม่านย่าม่าน หรือภาพกระซิบรักบรรลือโลกนั่นเอง
ตอนนี้เรากำลังออกจากวัดภูมินทร์นะครับ แล้วก็เดินไปที่ซุ้มลีลาวดีที่อยู่ติดกันเลยหนึ่งแล้วซุ้มลีลาวดีครับถึงจะเป็นซุ้ม
อยู่ตรงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะคะ
ใช่เนี่ยจะเป็นซุ้มแบบนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่า มันไม่มีดอกเลย
ซุ้มลีลาวดีเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านเลยครับ เดินเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้ว ซึ่งเดิมพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่านเรียกว่าหอคำภายในจะแสดงศิลปะโบราณวัตถุต่างๆ ประวัติศาสตร์ และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพื้นเมืองภาคเหนือ ด้านหน้าเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชผู้เป็นเจ้าของหอคำแห่งนี้ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืองาช้างดำคาดว่าเป็นงาช้างข้างซ้ายหนัก 48 กิโลกรัม งาช้างดำเนี่ยถือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลยล่ะครับ
ที่สุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันจริงๆแล้ว นั่นก็คือตรงนี้ ถนนคนเดินน่านค่ายสุริยพงษ์
เขาบอกว่าถนนคนเดินที่ข้างๆวัดภูมินทร์นะคะที่มีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะวันธรรมดาร้านเขาจะมาขายกันที่นี่ก็คือถนนคนเดินนะค่ายสุริยพงษ์
นี่ตอนนี้เขาก็เริ่มมาตั้งร้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 4:30 เขาก็ตั้งกันเสร็จแล้ว อาหารมีให้เลือกเยอะแยะเลย ก็กินได้มีที่นั่งกินด้วยนะ ก็คือนั่งกินที่ขันโตกนั่นแหละข้างหน้า เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วกำลังรอขึ้นเครื่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ลงมาจากดอยเสมอดาวนะ แล้วก็เที่ยวในเมืองกินในเมืองนะครับ ก็จะบอกว่า 6 วัน 5 คืนทั้งหมดของเราอ่ะคือแบบผ่านไปเร็วมาก เจอทั้งแบบอากาศร้อนฝนหนาวแบบครบทุกรสชาติเลยจริงๆเจอหมอกบ้างไม่เจอหมอกบ้าง
ร้อน หนาว
แต่ก็เป็น เสน่ห์ของการเดินทางอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปตลอดทั้ง 6 วัน 5 คืนเลย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาหรือว่าใครมีคำถามแล้วอยากถามเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วต้องกลับไปทำงานแล้วบ๊ายบาย กลับบ้านเรา งานรออยู่